สีขาวเลือกที่จะแทงสูงขึ้นมาครับ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวทำเบี้ยสูงถาวร ฝั่งสีแดงโยนเม็ดเข้าไป สีขาวขยับโคนขึ้นมา ฝั่งสีแดงเดินขุน สีแดงครับ เริ่มกิน สีขาว กิน สีแดงขยับเม็ด สีขาวขยับม้า ฝั่งสีแดงใช้เม็ดยึดพื้นที่ สีแดงครับผม เอาโคนกินแลก สีขาวกิน สีแดงขยับม้า สีขาวครับผม กินหงายลุก สีแดงใช้โคนกิน สีขาวเอาม้าเข้าโจมตี ฝั่งสีแดงเอาโคนกินอีก สีขาวใช้เบี้ยกินโคน ฝั่งสีแดงขยับเบี้ยริม สีขาวกิน สีแดงกินคืน สีขาวขยับขุนหลบตารุก ฝั่งสีแดงถอยเม็ด สีขาวเอาเม็ดลุยเข้ามา ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวขยับเรือกลับ ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวเอาเม็ดไล่ม้า ฝั่งสีแดงเดินเข้าหาขุน สีขาวครับ โยนเม็ดเข้ามารุก สีแดงถอย สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเอาเรือจับกินม้า สีแดงใช้เรือผูก สีขาวดึงเรือลงมาอีกลำ ฝั่งสีขาวถอยลงมากิน สีขาวครับผมใช้เบี้ยกินม้า สีแดงใช้ขุน สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงเอาขุนเข้ามาผูก สีขาวจึงเอาเรือกลับ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวขยับขุนเข้ามา ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวขยับโคน ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวจึงเอาขุนขึ้น ฝั่งสีแดงรุกซ้ำ สีขาวลุยขึ้นมา ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยออกไป สีขาวใช้โคนกิน ฝั่งสีแดงเอาขุนหลบ สีขาวจึงใช้โคนจับม้า สีแดงเอาม้าจับเรือ สีขาวจึงใช้โคนตีลุก สีแดงขยับขุน สีขาวจึงถอยกินลุก สีแดงถอยหลบ สีขาวกดลุกซ้ำ ฝั่งสีแดง ขยับขุน สีขาวจึงปิดเกม ลุกจน สีแดงครับ เลือกกินเข้าใน สีขาวใช้เบี้ยกินโต้ตอบ สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ สีแดง แลกโคน สีขาวไม่เอาครับ เดินขุน สีแดงทิ่มเบี้ยคู่ขนาน จากนั้นสีขาวกินเบี้ย สีแดงใช้เม็ด จากนั้นสีขาวกินแลกโคน สีแดงกิน สีแดงครับ กินเบี้ย สีขาวกิน สีขาวครับผมใช้โคนกินเบี้ย ฝั่งสีแดงจึงเอาม้าบุกเข้ามา สีขาวเดินเบี้ย สีแดงกิน สีขาวใช้โคนไล่เรือ เรือสีแดงบุกเข้ามา สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงเอาม้าไล่ สีขาวจึงใช้โคนตีรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวขยับเรือ สีแดงเอาเบี้ยไล่เรือ สีขาวเดินม้าตีรุก ขุนแดงต้องขยับหลบ สีขาวขยับเรือ สีแดงกินแลก สีขาวใช้ม้า จากนั้นสีแดงใช้เรือตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงหงาย สีขาวเดินม้า สีแดงครับเอาม้าล็อกขุน สีขาวเอาเรือมากัน แต่สีแดงครับผมปิดเกม ลุกจน